3 ราศีระวังเรื่องงาน ชะตาโดนขัดแข้งขัดขา ชีวิตไม่ราบรื่น ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 3 ราศีเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังเรื่องงานให้ดี เจ้าชะตามีเกณฑ์ไม่ดี มีคนขัดแข้งขัดขา การงานเข้าตาผู้ใหญ่ทำให้โดนใส่ร้ายได้ง่าย หรือเป็นเดือนที่การงานจะมีปัญหาด้วยตัวเอง และการเดินทางในการทำงานจะช่วยลดความแรงได้ ได้แก่ ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ชาวราศีธนู เป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังเรื่องงาน อาจถูกขัดแข้งขัดขา อาจจะมีโอกาสเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ บางทีอาจจะข้ามหน้าข้ามตาคนอื่น เพราะพลังธาตุไฟส่งผลต่อราศีธนู เหมือนคนมีไฟมาส่อง จะเป็นที่มองเห็น จะมีคนคอยกลั่นแกล้ง อิจฉา ใส่ร้าย การโดนขัดแข้งขัดขาเลยอาจจะเกิดขึ้น จึงทำให้กลายเป็นอุปสรรคต่อการทำงาน ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับการเดินทางจะส่งผลดี ช่วยลดกระแสความวุ่นวายได้ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะในเรื่องการทำงาน มีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานอะไรหลายอย่าง เป็นเดือนที่ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่ไม่ถนัด ไม่คุ้นเคย แต่ดวงดาวลักษณะแบบนี้ บางครั้งก็ส่งผลดีสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนงาน เมื่อจังหวะการเปลี่ยนแปลงลงล็อก ถ้าหากคุณสมัครงาน เปลี่ยนงาน ย้ายงาน จะมีโอกาสจะได้รับข่าวดี ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 13 เมษายน ชาวราศีมีน ดวงการงาน มีการเปลี่ยนแปลงหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้าย การเปลี่ยนวิธีการทำงาน ส่งผลให้เดือนนี้มีความวุ่นวายหลายอย่างเกิดขึ้น ต้องเตรียมรับมือ ปัญหาอาจจะเข้ามาในเวลาเดียวกัน แต่มีข่าวดีในบางเรื่อง เช่น หากงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ ต่างประเทศ หรือการเดินทาง การติดต่อทางไกลจะส่งผลดี เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน 1. การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองมาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง 2. การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น 200% แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ